สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าว สาม มิติครับ คืนนี้ผมสดตรงจากกรุงปักกิ่งของประเทศจีนนะครับ ในวันที่วันนี้ชาวจีนทั้งประเทศคงไม่ได้นอนไม่ได้หลับกันนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่กำลังนับถอยหลังเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ มาถึงนาทีนี้จีนยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามแผน แต่ว่ามีสิ่งเดียวที่ยังเป็นที่กังวลใจ และอยู่นอกนะนอกเหนือการควบคุมก็คือเรื่องสภาพอากาศนะครับ อยากให้ท่านดูอากาศเหนือกรุงปักกิ่งล่าสุดนะครับ ยังคงเป็นอย่างสภาพที่เห็นเนี่ยครับ เพราะว่าทางการจีน
คือผมผมมีความรู้สึกตามทั้งผู้จัดการทีมนะครับ คือคุณบุษบายอดบางเตยคือจริงๆก็คือคือเป็นนายกสมาคมด้วย แล้วก็ดูจากความมั่นอกมั่นใจของนักยกน้ำหนักสาวไทยเราทั้งสี่คนเนี่ยนะครับ
มีรายงานล่าสุดจากโรงพยาบาลพระรามเก้าครับ คุณธรรมดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกิติค่ะประเทศไทยณเวลานี้นะคะคนไทยทั้งประเทศต่างเฝ้าติดตามอาการป่วยของคุณยอดรักสลักใจอย่างใกล้ชิดค่ะแม้แพทย์จะระบุว่าอาการนั้นทรุดลงเพราะอาการของโรคมะเร็งได้ลามไปทั่วท้องแล้วแต่หลังจากมีการย้ายคุณยอดรักออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักที่ห้องพักชั้นสิบหกกับครอบครัวนะคะคุณยอดรักมีกำลังใจที่ดีขึ้นค่ะ